สวัสดีจ้าเกษตรกรทุกท่านมื้อนี้น้องบีมสิพามาเปิดราคาควายอยู่หน้าคอกนาหลักเด้อจ้ามื้อนี้ มาอยู่กันที่คอกแม่นางเด้อจ้าอยู่บ้านดงบังจ้าอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้าอ้าวมื้อนี้ก็ไปพบพ่อกับแม่นางเนาะจ้าแม่นางสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้ามื้อมื้อนี้แม่นางมีจักโตแล้วจ้า
มีสองตัวจ้า
โอ้สองโตนะจ้า แม่แรกนี่เป็นแม่อย่างจ้า
แม่แรกเป็นแม่ท้องมณีจ้า
แม่ท้องมานี้เนาะจ้า
แล้วสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบจ้า
สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองบวกลบแล้วจ้ะแม่เพิ่นเป็นแม่สายใดเนาะแม่
แม่สายเบิ่มพันล้านจ้ะ
โอ้สายเบิ่มพันล้านเนาะจ้ะ
อายุก็สองปีกว่าๆแล้ว
อายุสองปีกว่า
เป็นสาวท้องแรกฟันน้ำนมจ้ะ
โอ้ยังฟันน้ำนมอยู่นะจ้ะ ตัวนี้เป็นสาวทองแหลกฟันน้ำนมนะจ้ะพี่น้อง
ท้องกับไม้ควายยักษ์จ้ะ
จ้ะท้องกับเจ้าไม้ควายยักษ์ได้สองเดือนกว่าๆ
ได้สองเดือนกว่าแล้ว
แม่นจ้ะ
มีใบมีหลอดครบจ้ะ
แม่น้ำมีใบมีหลอดครบนะจ้ะคุณนะจ้ะใบหลอดเพิ่น จ้ะ อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะจ้ะ จ้ะ ควายตัวนี้หน้าตาสวยจ้ะให้เพิ่นเบิ่งเขานะจ้ะ ตาแต้มแก้มกระจ้ำเด้อจ้ะ เอิกบักพร้าวกะใหญ่กีบเล็บกีบเท้าดีจ้ะแข้งขาใหญ่จ้ะ ควายตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะจ้ะ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิได้จ้ะ
ตัวนี้ควายบ่มีตำหนิแล้วจ้ะรับประกันตำหนิรับประกันท้องจ้ะ
รับประกันท้องมีใบบี้หลอดครบ
ตรวจให้แล้วเนาะจ้ะแม่นาง
ตรวจท้องเรียบร้อยจ้ะ
จ้ะหางบ่เล่าบ่ดอกเนาะจ้ะ
บ่เล่าบ่ดอกจ้ะ
โอ้ตัวนี้ก็มีเสื้อสายอยู่เด้อจ้ะตัวนี้เปิดไว้เท่าใดเนาะจ้ะ
เปิดไปเก้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ตัวนี้สาวทองแหลกฟันน้ำนมเปิดอยู่ที่เก้าหมื่นห้าพันบาทนะจ้ะ ตัวนี้จะสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองบวก
สี่สิบสองบวกลบ
จ้ะ อ่าไปเบิ่งกับตัวต่อไปเลยจ้ะ จ้าตัวนี้เป็นตัวที่สองนะจ้ะ
ตัวที่สองจ้าน้องดอกอ้อจ้ะ
จ้ะ จ้าตัวนี้รายละเอียดเป็นจังไหนเนาะจ้ะ
สูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบจ้ะ
โอ้ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าบวกลบเนาะจ้ะ
อาจจะสูงอีกอยู่จากความสูงของเขา
ตัวนี้อายุได้จากเดือนแล้วจ้ะ
อายุได้ เก้าเดือนจ้ะ
อายุเก้าเดือนยังน้อยอยู่เนาะจ้ะ
ยังน้อยอยู่
อ๋อ ตัวนี้มีความพิเศษของเพิ่นเป็นยังจ้ะ
มี มีความพิเศษเพิ่นหางดอกจ้ะพอเป็นเพิ่นเป็นพ่อเผือก
โอ้พ่อเพิ่นเป็นพ่อเผือกเนาะจ้ะ
ก็เลยหางดอก
ลูกออกมาเลยหางดอกจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวขอเบิ้งหน้าตาเพิ่นนะจ้ะ หน้าตาสวยจ้ะหน้าตาหวานจ้ะ น่าจะมีเสื้อสายอยู่ละจ้ะแต่ว่าแม่เพิ่นก็บ่รู้พัฒนาไปได้ไกลอีกอยู่จ้ะ ยังเป็นสาวน้อย เออมะพร้าวแข้งขากันใหญ่นะจ้ะกีบเล็บกีบเท้าดีบ่มีตำหนิจ้ะ สวยจ้ะสีเหลืองอุ้ยหุ้ยเนาะจ้ะ ตัวนี้แม่นางเปิดไว้เท่าใดเนาะจ้ะ
เปิดไปที่สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะราคากะต่อรองได้เด้อจ้ะ
ต่อรองได้ส่งฟรีพร้อมจ้ะ
แม่นจ้ะและที่สำคัญกะ ส่งฟรีพร้อมจ้ะนี่เด้อจ้ะหางดอก นี่จ้ะ
หางดอกกับจุดเด่นจุดสวย
<laughs> จ้ะ แต่ว่าราคานี่ก็ไปต่อได้อีกแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นยังเป็นสาวน้อยอยู่ กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก็สูงนะจ้ะ ถ้าใหญ่กว่านี้กับเพิ่นก็สิสูงอีกอยู่จ้ะเพราะว่ากีบน้อยเพิ่นสูง งามเลยจ้ะตัวนี้ อ่าขอเบอร์โทรแม่นางนะจ้ะ
ศูนย์แปดสอง
จ้ะศูนย์แปดสอง
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าสองสามจ้ะ
หนึ่งห้าสองสามจ้ะ พิกัดนะจ้ะ
พิกัดอยู่ที่บ้านดงบังตำบลดงบังอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้ะ
จ้ะ โอเคจ้ะถ้าผู้ใดสนใจก็ให้โทรเข้ามาได้แล้วจ้ะ แม่นางก็สิพร้อมรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้ะ พิกัดเฮาก็คืออยู่ที่บ้านดงบังจ้ะอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้ะ ผู้ใดมากสนใจสอบถามตัวใดก็โทรเข้ามาได้จ้ะหรือผู้ใดบ่สะดวกก็แอดไลน์สอบถามได้เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะมื้อนี้ก็มีส่ำนี้เนาะจ้ะ
นี่ซ้ำนี่จ้ะ
จ้าก็ขอกำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า